เจยแจ้วแววเสียงสำเนียงขับร้อง ดังเพลงมนต์รักแม่กลอง ล่องลอยวิวหวานสานมา เดือนสาวงามบ้านอัมพวา มนต์รักแม่กลองแว่วมา เหมือนสายธารา แม่กลองลำพัน ที่ต้องจากลาควันตาล น้อง สวัสดีน้องออน สวัสดีค่ะ คุณพี่ว่าจะลงแล้วล่ะ <laughs> อีกสักหน่อย สัก4 นาที เดี๋ยวคุณพี่ก็จะลงแล้วนะคะ ขอบคุณนะคะ7 love 7ค่ะ คุณพี่ไลฟ์ตั้งแต่ตี 5ค่ะน้อง คุณพี่เดินทางเหมือนเดิม ก็จะเจอไลฟ์สดของพี่คำตันก็จะเจอ ประมาณนี้นะคะประมาณอยู่บนรถทุกวัน <laughs> ช่วงเช้าๆอย่างนี้ ก็มีเพื่อนเข้ามาทักทายมากมายพอสมควรนะคะ น้องออนนภา เพื่อนบอกว่าอะไรรู้ไหมน้องออน เพื่อนบอกว่า ยายยายเจ้าคือเลือกเวลาไลฟ์ดีแท้ยามผู้เฒ่าตื่นพอดีว่าซั่นว่า <laughs> อ๋อข่อยบ่ได้เลือก <laughs> ข่อยบ่ได้เลือกเด้ซั่นดอกว่าข่อยบ่ได้เลือกข่อยว่างเวลานี้ข่อยก็ไลฟ์เวลานี้เลย <laughs> ขอบคุณน้องออนนภานะคะ น้องออนแม่ออนตะลอนทุ่งนะคะ ทุกคน ขอบคุณ 40 ล้านดวงตาที่ยังอยู่ด้วยกันนะคะ ขอบคุณมากมายนะคะ เราก็จะเป็นเพื่อนกันตลอดไป เดี๋ยวพี่ก็ลงแล้วอีกสัก3 นาทีพี่จะทดเวลาบาดเจ็บ <laughs> เมื่อกี้ก็มีคนเข้ามาป่วนอยู่ช่วงเช้ามีคนเข้ามาป่วนผู้หนึ่งพี่กิมหวนเพิ่นก็แอบอยู่นี่เนาะ พี่กิมหวน พี่กิมหวนก็แอบอยู่ พี่กิมหวนก็ขุดหลุมเอาไว้เหมือนคุณแอ้บอกกันแหละ สวัสดีน้องออน พี่กิมหวนก็จะแอบแอบอยู่ พี่กิมหวนก็จะ คอย ขุดหลุมเอาไว้ ถ้าใครเข้ามาก่อกวนพี่กิมหวนก็จะขุดหลุมแล้วก็โยนลงไปเลย <laughs> ขอบคุณนะคะ น้องออนนภาก็มาเป็นกำลังใจให้คุณพี่ ไม่รู้ว่าพี่กิมหวนเข้าไปที่ช่องของน้องออนหรือยัง เดี๋ยวเข้าไปดูก่อนเด้อ นี่ไม่รู้นะคะว่าพี่กิมหวนเข้าไปดูน้องออน ไปมุงกระเบื้อง ให้น้องออนหรือยัง อ๋อมุงแล้วค่ะ มุงแล้วนะคะ พี่กิมหวนเข้าไป ขอบคุณน้องออนมากค่ะ แม่ออนตะลอนทุ่ง คน เดือนสาวงามบ้านอัมพวา มนต์รักแม่กลองแว่วมา เหมือนสายธารา แม่กองลำพัน พี่ต้องจากลาควันตานิ่มน้อง ไม่ลืมลาสาวแม่กลอง ต้องคืนหวนมาสักวัน กลิ่นหอมไอทะเลข้าวพัน เราสองล่องเรือด้วยกัน ร้องเพลงชมจันทร์ลุ่มน้ำแม่ กลอง โบกมือได้นะคะ แม่คำตันจะลงแล้วนะคะ ทุกคน แม่คำตันจะลงไลฟ์แล้วนะคะ ก่อนที่จะลงไลฟ์ก็จะให้ เห็นหน้าเห็นตาสักหน่อยนะคะ นี่คือแม่คำตันคนทำดีตัวจริงเสียงจริงค่ะทุกคนติดตามไหมนะคะ ขอบคุณมากมายนะคะ ทุกคนโบกมือได้ค่ะโบกมือได้นะคะโบกมือ bye bye ได้นะคะ ขอบคุณมากมายนะคะ เราจะลงไลฟ์กันแล้วนะคะ โอกาส